นี่ นี่ครับทุกคน ได้ตัวนี้มาแล้วก็แบบให้เขาไปล้างมือนะเออ เดี๋ยวทุกคนก็บอกว่าแบบ อะไรบอกอะไรเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้นะผมจะไม่ ผมจะไม่พูดถึงกันนะเพราะว่าแบบ ผมก็ไอ้นี้ทุกวันนะนะคนมีลูกจะรู้อยู่อะ ได้อะไรมาครับโอ้โห สวัสดีทักทายทุกคนนะครับระวังร้อนนะครับโอ้โห ระวังระวังระวังตรงนั้นมันจะตกลื่นตกลงมาข้างล่างนั้น เออ เอา โอ้ได้อะไรมาครับนี่แฮมเบอร์เกอร์นะทุกคน อ่า อืม เป็นไงบ้าง นั่นนั่นเดี๋ยวตรงตรงนั้นมันจะลื่นทะลักลงมา
มันไม่จบ
เอา เอา
อืม
โอ้ยไม่ไม่ไม่ก็เด็ดเด็ดให้พ่อสิ โอ้โห แบ่งพ่อเลยเอาเอานี่ นี่นะเขาให้มานะทุกคน อืมมันออกแบบเหมือนรสเผ็ดๆนะเนี่ย
มันเป็นรสเผ็ด
จริงนะ
อืม
ไอ้พวกกินดูดิพอกินเผ็ดมันก็ได้ อือเอาไปย่างเตาถ่านมา มันออกเผ็ดๆเลยนะ
อืม
อืม อาหารแบบนี้กินบ่อย
ก็ทำเองเหรอ
ไม่ อาหารแบบนี้กินบ่อยไม่ดีนะ ต้องนานๆกินครั้งหนึ่ง ทุกวันนี้กินของแช่ มันไม่ดี โอเคครับผมลาไปก่อนครับผม ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับผม สามช่องทาง ฝา เอฟ ฝาแล้วก็ เอฟ แดงแล้วก็ เอฟ ดำครับผม นะขอบคุณที่ส่งกำลังใจมาให้เราด้วยครับผม นะขอบคุณมากๆจริงๆครับผมสำหรับการแบบเข้ามาแบบ ให้กำลังใจพวกเราทั้งแบบที่เราไลฟ์อยู่แล้วก็แบบ ส่งของขวัญให้เรานะขอบคุณจริงๆนะครับผม ไปละครับสวัสดีครับผม